สวัสดีครับ ผมนายวรยุทธ์ ชัยศิลา นักศึกษาวิทยาลัยการอาชีพขอนแก่นสาขาวิชาช่างอิเล็กทรอนิกส์ วันนี้ จะมาต่อวงจร PWM กับ การควบคุมวง คุมความเร็ว ดี ซี มอเตอร์นะครับ นี่ครับแบบวงจร อุปกรณ์มีดังนี้นะครับหนึ่งครับ ตัวเก็บประจุนะครับ เขียนแนวตัวเก็บประจุ สองครับ ตัวต้านทานนะครับ สามครับ ไดโอดครับ สี่ครับ ทรานซิสเตอร์นะครับ ดี เอ็น เอ้ยขออภัยครับ D บี ดี หนึ่ง สามเก้านะครับ และ volume ครับ ห้าสิบ เค ครับ ไอ ซี หมายเลขห้าห้าห้าครับ แล้วก็สายจัมป์ครับ นี่ครับ เริ่มต่อวงจรเลยนะครับ
อ่ามันมีตัวนี้ตัวเดียวเราเลย
ไดโอดครับ ต่อเข้าขาเจ็ดนะครับ
ได้ R เพื่อที่จะมาลงตรงนี้
ต่อเข้ากับขาหนึ่งนะครับ ของ volume นะครับ
R สอง
นะครับขาหนึ่งของ volume นะ
เขียน D off มาดิ D off เมื่อกี้กดแล้วได้เท่าไหร่นะ
ไดโอดตัวหนึ่งครับ ต่อเข้าขาเจ็ดเหมือนกัน
ห้าอะไร โอห์มเอาหามาสิ
ครับ ต่อเข้าขาสาม volume นะครับ
ชำนาญเลยดิ
นะครับขยับมาก่อนครับมันใกล้
ทุเรียนบ้างดิ เสียบทำไม วัดโอห์มเอาเสียบลงเนี่ยหัวหางมาเนี่ยเอาเสียบ ไอ้หามันรูเดียวกันเสียบคนละรูดิ ไอ้นี่เห็นไหมมันซ้อนกันอยู่เนี่ย แต่ดูก่อนมันขึ้นไหมแต่หัวแต่หางมันดู
volume นะครับ นี่ครับ เอ้ยตัวเก็บประจุนะครับ ต่อข้อระหว่าง นะครับไดโอดนะครับ ขาที่หกนะครับ
สายมันดีใช่ไหม
ข้อขาที่หกนะครับของ ไอ ซี เบอร์ห้าห้าห้านะครับ
เห็นไหมถ้ามันดีมันศูนย์โอห์มใช่ไหม
ครับมาจ้ำ ขาหกครับ เข้ากับขาสองครับ เอาหนึ่งพัน เค หนึ่ง เค นะครับ ต่อเข้ากับขาเจ็ดนะครับ นะครับ มาจิ้มไว้ตรงนี้ครับ
เออ เก้าร้อยเลย
กลางเลยกลางเลย
เก้าร้อยแบบที่หา
นะครับ
ถ้ามันขึ้นเก้าร้อยตรงเนี้ยแสดงว่ามันคือเหนือพัน
ขาสามนะครับ ขาสามจิ้มนี่ครับ
ว่าไอ้
ต่อกับเข้า
สีมันเคลื่อนไปหน่อยยาง
ขาสามต่อเข้ากับ ได ไดโอดนะครับขา B ครับขาหนึ่งนะครับทันนี้ครับ
ได้
นี่ครับ นี่ครับ
ตรวจดูได้ผิดถูกมันแต่ละแถว
นี่นะครับต่อเข้าตรงนี้ครับ
ครูต้องการดูวิธีทำ
หนึ่ง สิบเค ครับต่อเข้าตรงนี้
เอาไว้ตรวจ
ลง ลงกาวครับ
แต่ละแถวมาแต่ละแถวมามันถูกไหมวิธีทำมันจะบอก ที่มาของมัน
ไดโอดตัวหนึ่งนะครับ ต่อหลังขาสองนะครับของทรานซิสเตอร์นะครับ ลอยไปนี้ครับ นี่ครับ
อะไร
นี่ครับ
สองจุดเจ็ดก็
กาวนะครับของทรานซิสเตอร์ลงกาวครับ
สองพัน ห้าร้อย นะ
นี่ครับเสียบสองเส้นเลยนะครับ
มีสองพันสองบวกห้าร้อย สองสองมีเมื่อวานกู ค้นอยู่กูเจอสองพันสอง
นี่ครับ
สองสองบวกห้าร้อย
สี่นะครับ เข้านี่ครับ
เออนั่นแหละบวกเลย
สี่เข้านู่นนะครับสีน้ำเงินนะครับ
เราเขียนตัวเลขลงไปในเครื่องในวงจร
แปดครับ
ใช้ตัวนี้
แปดเข้าบนนะครับ นี่ครับแปด
ใช้ตัวนี้เพราะว่าตัวนี้ไม่มี
หนึ่งนะครับ
เบอร์ใกล้เคียง ในแผง
หนึ่งครับหนึ่งลงกาวครับ
เดี๋ยวตรงนี้
นี่ครับ
แดงส้มแดงส้ม เอาว่าสองพูดสองเจ็ดสองเจ็ดเอาสองสองเลย
ไปไปไปนะ
อาโบเบอร์อะไรนะคะเบอร์เก็บ
ดูยังไงในกระป๋องอ่ะ
หนึ่งไปโคกว่า
ครับขากาวลงครับต่อเข้าหกนะครับ
มีอะไรคะอาจารย์
นี่ครับ
เนี่ย ตัวเลขอะไร
ครับแบบนี้นะครับ
รู้ไหม
นะครับเรามาทดสอบบนจอเลยนะครับ นะครับ อุปกรณ์ทดสอบมีนี้ครับ power supply นะครับ มิเตอร์ครับ แล้วก็มอเตอร์นะครับ ตอนแรกนะครับเรา หยิบขั้วบวกของ power supply นะครับ
ศูนย์หนึ่งเจ็ด
ต่อเข้ากับ
ศูนย์หนึ่งเจ็ด
ทรานซิสเตอร์นะครับ นะครับ กาวครับต่อเข้ากับ C ครับตรง C เลยนะครับ นะครับแบบวงจรต่อกันนะครับ ต่อไปครับ หนีบบวกของ มิเตอร์นะครับ
ไอ้วอลกิฟ
เข้ากับ
เสร็จหรือยังเนี่ยเอาไอซีได้แล้ว
ทรานซิสเตอร์นะครับ เอ้ยโอ้โทษไปครับต่อเข้าไดโอดนะครับ
ศูนย์สองเหรอ
กาวของมิเตอร์นะครับ แล้วก็
มีมีกูมีฮะ
นี่ครับ
ตัวไหนอีก
ไดโอดนะครับ นี่ครับ
สี่หนึ่งศูนย์สองใช่ไหม
ครับ โวลต์นะครับอยู่ที่สิบห้านะครับ
สองตัว
มันอยู่ที่สิบห้านะครับ สิบห้าโวลต์ครับเราก็ปรับ volume นะครับ ปรับ volume แล้ว นี่ครับ โวลต์จะลดลงนะครับ
สายหลาย
นี่นะครับ โวลต์จะลดลงนะครับเนี่ย
ดูซิกูกี่รอบ เฮ้ย
นี่นะครับ
อีก
นี่ครับส่งโวลต์นะครับ
อยู่ใช่ไหมเบอร์ร้อยสองใช่ไหม
ครับเรามาหนีมิดมอเตอร์นะครับ ครับเราหมุนไว้สุดก่อนนะครับ
ไอ้สีกันยาได้ยัง
ครับสุดแล้วนะครับ
ครบยังอุปกรณ์
เราปิด power supply ก่อนนะครับ นะครับแล้วก็มานี่นะครับ ขั้วบวกนะครับ ของมอเตอร์ เข้าไว้ตรงนี้ครับ ไว้บวกนี้นะครับของมิเตอร์นะครับ ขั้วลบนะครับ เข้ามิเตอร์ลบครับ เปิดเลยนะครับ นี่ครับ สิบห้าโวลต์นะครับ ครับสิบห้าโวลต์จะเร็วนะครับ ถ้าปรับโวลต์ลงนะครับ ครับ ครับเหลือห้าโวลต์นะครับมอเตอร์ครับจะช้านะครับ ถ้าเราปรับสิบโวลต์นะครับ ครับมอเตอร์ก็จะอยู่กลางๆนะครับ แล้วปรับเต็มร้อยมอเตอร์จะเร็วขึ้นนะครับ แล้วผลการทดลองนะครับ ครับนี่คือแบบวงจรนะครับเราผลการทดลองครับ ขอบคุณอาจารย์วิสาบุญญาที่ให้การสอนนะครับขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ขอบคุณครับ
โอ้แบทแมน